พาเพื่อนๆมาดู มะเขือเทศ กับพริกนะคะ รอให้แดดเขาออกเยอะๆก่อน ภาพจะได้ออกมาชัดสักหน่อย เนี่ยต้นเดียวนะ เอาเม็ดมาทิ้งเอาไว้ เราก็ลดไอ้ต้น มะละกอ ต้นมะละกอดกๆนี่แหละ เนี่ย ทีนี้เขาก็เกิด ดกดกเลย ดกจนหน้าแบบ น่าสะออนมากๆ นี่เห็นไหม นี่ต้นเขา นี่ลำต้นเขาเนี่ย แล้วก็นี่หน่วย หน่วยเป็นพวงเลย เดี๋ยวเพื่อนๆดูดิ นี่ หน่วยเป็นพวงเลย อันนี้นี่9หน่วยนะ นี่ ทางนู้นอีกเนี่ย เห็นไหม ข้างบนเป็นมะละกอ ข้างล่างเป็นมะเขือเทศ แล้วก็เป็นพริก นี่เป็นพริก พอดีเลยครบเครื่องเลย ใส่กระเทียมอีกหน่อยนึงก็เป็นตำส้มได้เลย ทีนี้ก็จะมาอวยมาทางนี้ ให้เพื่อนๆดูพริก ที่ตอนนี้เขาบอกว่าเม็ดละบาทนี่น่ะ เราโอ๊ยตายทำไมคือแพงแท้ นี่ก็เลยพาเพื่อนๆมาดู พริกเรา แดงเกือบเต็มต้นแล้ว นู่นอีก ทางนู้นอีก ต้นนู้นนี่มีทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะ เนี่ย ก็ ไม่น่าแพงเลยเนาะ <laughs> ก็เลยพาเพื่อนๆมาอวดพริก กับอวดมะเขือเทศนะคะ เนี่ย สวยจังเลย สวยจริงสวยจัง แต่ว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในร่ม ก็จะ ภาพจะสู้ที่ตอนอยู่ในแดดไม่ได้เนาะ นี่เที่ยงแล้วนะ เที่ยงวันแล้วแต่ว่าตรงนี้มันมีร่ม เนี่ยร่มมะละกอน้อยนี่ มะละกอน้อยนี่ก็ออกดอกแล้วเนี่ย แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะ พาเพื่อนๆมาชมพริก แล้วก็มะเขือเทศ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ Thank you very much. My chili, my red chili and tomato. Thank you for watching. Very nice. <laughs>